สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ผมพาพี่ๆมาที่ถนนพระรามสามครับ พระรามสาม ซอยสามสิบครับ พาพี่ๆมาชมวัดดังวัดหนึ่งที่ดังอยู่ในโซเชียลนะครับ วัดปริวาสราชสงครามครับ มาดูศิลปะงานศิลปะร่วมสมัยที่งดงามไม่เหมือนใครและเป็นหนึ่งเดียวในโลกครับ ผมมาแล้วผมยังตะลึงเลยครับ โอ้โห มีวัดแบบนี้ในประเทศไทยด้วย เป็นงานศิลปะร่วมสมัยครับ ถือได้ว่าสวยงามจริงๆ และไม่เหมือนใครนะครับ คือมีตัวการ์ตูน แล้วก็เหล่าบรรดาเท- เทวดานางฟ้าในละครดังๆ อยู่ที่นี่หมดเลยครับ เป็นงานศิลปะร่วมสมัยที่ถือว่างดงามจริงๆครับตรงนี้เป็นฐานพระอุโบสถนะครับพี่ๆครับ สวยงามจริงๆครับ มีตัวการ์ตูนดังๆอยู่ลายล้อมฐานพระอุโบสถเลยนะครับตรงนี้พี่ๆสสก็มาจัดการเจ้าตัวการ์ตูนที่กำลังนอนสบายอยู่ครับ งานสวยงามมากๆครับ บริเวณนี้เป็นฐานด้านหลังพระอุโบสถครับจะเห็นว่าลายล้อมไปด้วยเหล่าบรรดาตัวการ์ตูนนางฟ้า เต็มเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของพระอุโบสถจะเป็นแบบนี้ครับพี่ๆครับ สวยงามมากๆครับ สวยงามจริงๆครับ ไม่เหมือนใครเลยและไม่มีใครเหมือนด้วย หนึ่งเดียวในโลกเลยครับ วัดแห่งนี้นะครับ อยู่ย่านพระรามสามครับ วัดปริวาสราชสงครามครับ ดูด้านบนนะครับ งดงามจริงๆครับ ผมมาเห็นผมยังตะลึงเลยครับพี่ๆครับ ไม่คิดว่าจะมีวัดแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ เนี่ยตัวการ์ตูนดังๆนะครับ เอามาประดับ อ่า ในที่พระอุโบสถนะครับ บริเวณนี้เป็นด้านนอกนะครับ สวยมากๆครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังพระอุโบสถนะครับ นี่คือด้านหลังพระอุโบสถครับ เป็นศิลปะปูนปั้นประดับด้วยเครื่องถ้วยเบญจรงค์นะครับ สวยจริงๆครับ งดงามมากๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล่าบรรดาตัวการ์ตูนนะครับ ประตูพระอุโบสถก็สวยมากๆเลยครับ นี่ประตูตัวการ์ตูนนะครับ เป็นงานศิลปะร่วมสมัยที่งดงามจริงๆครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ งานสวยมาก งานละเอียดละออจริงๆครับพี่ๆ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆนะครับ จำได้ไหมครับ เป็นตัวการ์ตูนในละครเรื่องไหนบ้างครับ ด้านบนเป็นผนังด้านนอกของพระอุโบสถนะครับ บริเวณขอบหน้าต่างครับ ส่วนข้างล่างนี้เป็นฐานของพระอุโบสถนะครับ นี่ก็ซุปเปอร์แมนครับ จำได้ไม่หมดนะครับ ไม่รู้ตัวการ์ตูนตัวไหนบ้างนะครับ ขอบหน้าต่างวิจิตรงดงามมากๆครับพี่ๆ สวยงามมากๆ เป็นงานศิลปะปูนปั้นร่วมสมัยนะครับ นี่คือบริเวณทางขึ้นด้านหน้าของพระอุโบสถครับ สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปด้านในครับ ด้านในพระอุโบสถนะครับ นี่คือประตูทางเข้าพระอุโบสถครับ ด้านในเป็นหลวงพ่อสุโขทัยนะครับ พระพุทธรูปเก่าแก่ครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ สวยงามมากๆครับ ก่อนเข้าไปภายในพระอุโบสถดูศิลปะที่งดงามก่อนครับ สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆเข้าไปในพระอุโบสถนะครับ ที่ทุกท่านเห็นเป็นพระพุทธรูป สมัย หลวงพ่อสุโขทัยครับ ด้านในนี้ประดับด้วยเครื่องถ้วยเบญจรงค์นะครับ เป็นงานปูนปั้นที่สวยงามมากๆ ส่วนด้าน ข้างของพระอุโบสถก็เป็นพระวิหารที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ บริเวณวิหารนี้ก็สวยงามครับ ด้านบนจะเห็นว่าเป็นงาน ศิลปะที่ น่าจะเป็นการผสมผสาน ของศิลปะแบบจีนจีขอบแบบจีนนะครับ เห็น เหล่าบรรดาขุนศึกนะครับ อยู่ที่บน หลังคาพระพระวิหารนะครับ สวยงามมากๆครับ เป็นงาน ละเอียดละออมากๆนะครับ เอาไว้ วิหารเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่ๆมาติดตามให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ให้พี่ๆดูคร่าวๆว่างานที่นี่ เป็นแบบนี้นะครับ งดงามจริงๆครับ อยากให้มานะครับ วัดปริวาสราชสงครามครับ พี่ๆช่างเขาก็ทำงานอยู่นะครับ ก็ยังไม่อยากไปรบกวนนะครับ อยากให้ดูคร่าวๆก่อนครับว่า งานที่นี่ งดงามจริงๆ แล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับ วัดปริวาสราชสงครามก็อยู่ที่ถนนพระรามสามครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาดูความสวยงามตระการตาได้นะครับ เข้ามาทำบุญครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำผลงานต่อๆไปทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ